สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War สาม กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับแล้วในวันนี้ผมก็ได้มาเล่นทางด่าน สามวี สาม ของทางฝ่ายสมาพันธ์นะครับผมบอกเลยว่าจะตึงหรือไม่ตึงผมบวกหมดอะตอนนี้นะครับผมเพราะว่าสุดจัดแล้วตอนนี้เจอมาเยอะนะครับผม ไม่มีใครที่จะห้ามผมไป แพ้ได้หรือชนะได้นะครับผม ไม่มีใครห้ามได้แล้วจังหวะนี้แต่เราก็มีคนมาแบกครับทุกคนเป็นเลขสิบสองว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดนะเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเป็นสีแดงนะครับผม โอเคครับจังหวะนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับผมทางผมอยู่ทาง เขียวนีออนนะครับผม เป็นปีกซ้ายปีกขวาได้หมดอะจังหวะเนี้ย ขอดูหน่อยสิมันด่านอะไรวะอ๋อด่านนี้นี่เองเป็นด่านกว้างไงนะครับผมผมต้องสร้างทางลัดสนามไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า ในด่านนี้ไม่มีแม่น้ำนะครับผมบอกเลยว่า ถูกใจสายทหารราบอย่างผมมากๆนะครับผมจังหวะนี้ผมต้องสร้างทางโรงงานไฟฟ้าแล้วก็ศูนย์จัดหานะครับผมโอเค ถูกใจเราแล้วจังหวะนี้นะครับผมผมต้องสร้างทางโรงงานผลิตทางทหารราบนะครับ ไว้สัก สามโรงงานเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับ ผมต้องสร้างทางทหารราบไว้ก่อนจังหวะนี้นะครับผม โอเคครับผม ผมจะส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาบุกตรงนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวทหารราบเราตัวบุกตรงนี้นะครับผม เตรียมใส่เลยดีกว่าจังหวะนี้ผมต้องเตรียมขึ้นบ้านก่อนนะครับผมผมผมต้องเตรียมขึ้นบ้านก่อนแล้วก็ใช้บูทเร่งสร้างหน่อยก็แล้วกันนะครับผมจะได้เร็วขึ้น โอเค ตัวแรกเดี๋ยวผมยืนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไม่ต้องไปไกลนะครับผมไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวขอเก็บอยู่แถวบ้านนี้ก่อน ผมก็ไม่ได้ซื้อทางทหารเยอะๆเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมมีแผนครับเพราะว่าผมจะเล่นทาง ทหารราบรัวๆนะครับผมไม่สนหรอกว่าฝ่ายตรงข้ามจะตึงสักแค่ไหนนะครับแต่ทางผมต้องตึงกว่าแง่ ผมเอ้ยเพื่อนเราเก็บตู้คอนเทนเนอร์ได้ผมก็ต้องปล่อยเพื่อนเก็บนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับผมทหารราบผมมาตรงนี้มาเก็บให้เรียบร้อยนะครับผมทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็ต้องบอกเลยว่ามีการต่อสู้กับเรานะครับผมก็พยายามไม่ต่อสู้ทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนเพราะว่าสิ้นเปลืองทรัพยากรมากๆเลยนะ โอเคส่งทาง โรงงานหรือสร้างสร้างโรงงานไฟฟ้าดีกว่านะแต่ผมกะว่าจะสร้างทางลงรถลงรถนะครับผมแต่ผมเมื่อกี้ทีผมลืมไปว่าผมจะเล่นสายทหารราบนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวขอบวกเลยดีกว่า บวกอะไรเล่า ไปเก็บตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่านะครับผมโอเคครับรู้สึกเหมือนว่าทางเพื่อนเรา จะหาตู้คอนเทนเนอร์ได้เก่งมากๆเลยนะครับเนี่ยทางผมนี่ แทบไม่ได้เลยครับผมว่าฝั่งสีแดงนี่ตึงๆนะครับผมตึงจัดๆผมต้องสร้างทางโรงงานไว้ตรงนี้ก่อนผมจะต้องเก็บตังค์ไว้ซื้อศูนย์จัดหานะครับทุกคนผมต้องซื้อศูนย์จัดหาเนี่ยไว้เต็มหน้าบ้านเลยก็แล้วกันนะครับผมจังหวะนี้เพราะว่าต่อให้เป็นเล่นทางทหารราบก็ตามนะครับผมถ้าทางศูนย์จัดหาไม่พร้อมก็เท่านั้นนะครับผมโอเคครับ นี่คืออะไรเหรออ๋อทหารเพื่อนเรากำลังโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามอยู่สีฟ้าส่งทางทหารราบไปสอดแนมใช่ไหม โอ้โหทหารราบฝ่ายตรงข้ามมันยืนขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าหมดแล้วนะครับจังหวะเนี้ย ฝ่ายตรงข้ามได้เก็บหมดแล้วนะครับผมโอเคผมต้องสร้างสุจนาเพิ่มเติมอีก มีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ใกล้บ้านเรานะแต่เราไม่ได้ไปหานะครับผมต้องถอยมาก่อนดีกว่าหน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามอาจจะมีแต่สีแดงก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาสอดแนมทางบ้านผมจนได้ละจังหวะเนี้ยโอ้โหเรียบร้อย มันบุกเข้ามาแล้วเพื่อนสีแดงทั้งนั้นเลย มันบุกเข้ามาแล้ว ทหารราบผม ฝ่ายตรงข้ามกำลังขึ้นทางโรงงานใช่ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าสีแดงก็เล่นทางทหารราบรัวๆเหมือนกันนะ ทางสีเหลืองนี้ก็กำลังสร้างทางรถหมาป่าหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าใช่แน่นอนนะจังหวะเนี้ย โอเคครับผมตอนนี้ทางเพื่อนก็ไปสอดแนมทางฝ่ายตรงข้ามไม่รู้แล้วนะครับผมว่ามันกำลังทำอะไรอยู่นะครับผมทางสีแดงก็โจมตีหลังบ้านผมนะครับทุกคนทางผมก็ส่งทางทหารเนี่ยมาโจมตีส่วนดีกว่านะครับผมโอเค บวกหมดแล้วตอนนี้นะครับผม ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้จะ โยนเกมนะครับทุกคนเพราะว่าทหารราบผมก็ เริ่มอัพ magazine แล้วก็เอออัพทางปืนมาครับผมผมก็เลยแบบกล้าเล่นนะครับทุกคนโอเคครับ ทางทหารราบของเพื่อนเราไปสอดแนมหมดแล้วนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็มีทางทหารราบกำลังเก็บตู้คอนเทนเนอร์อยู่โอเคครับผมทหารราบฝ่ายตรงข้ามมันยังไงกันครับเนี่ยฮะ มันเป็นไรกับเราหรือเปล่าครับผม มันมาว่ะทุกคนทหารราบฝ่ายตรงข้ามมันมาว่ะนะครับผมผมต้องสร้างทางสุจหาเพิ่ม ให้มันครบเลยดีกว่านะครับผมมันครบห้าอันแล้วผมก็จะเตรียมขึ้นบ้านสามนะครับทุกคนขึ้นบ้านสามเสร็จผมก็ชิวๆแล้วครับผมจังหวะนี้นะผมก็จะชิวๆแล้วเพราะผมจะสร้างทางทหารยิงปืนกลรัวๆนะครับผมไปบุกบ้านนะครับ ถ้ามันต้านทานไหวก็แล้วแต่มันนะครับผมถ้าต้านทานไม่ไหวก็เรื่องอีกเรื่องนึงนะครับผมจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามก็เก็บได้จริงๆนะครับผมจังหวะนี้นะ ต้องมีตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้ครับผมเพื่อนยังไม่ได้ไปสอดแนมนะครับผมต้องบอกเพื่อนไปสำรวจก่อนนะครับจังหวะนี้ โอเคครับผม มองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> ขนาดเปิดแสงแรงนะเนี่ยยังมองไม่ค่อยเห็นอีกครับแต่ทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็มายืนเต็มเลยนะครับผมทางผมจะไปเช็คดูดีกว่าไหม แต่มันก็มีทางทหารราบเต็มเลยนะนะครับผมผมจะได้เปล่าวะถ้าลองไปสู้ดู โอเคครับผมต้องลองแย่งตู้คอนเทนเนอร์ดูก่อนนะครับทุกคนไม่แน่ไม่นอนนะเพราะว่าทางเพื่อนเราก็ยังแย่งไม่เสร็จเลยนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็บุกรัวๆนะครับผม จังหวะนี้ผมก็ต้องใช้บูททองดีกว่านะครับทุกคนจังหวะนี้ผมใช้บูททองดีกว่าทหารราบผมลองมาบวกนะฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนะครับผมแต่ทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามันอ่อนนะนะ นะครับผมทหารราบมันแข็งแกร่งเหมือนกันจังหวะนี้ผมต้องถอยวะครับทุกคน จังหวะนี้ต้องถอยละผมรู้สึกเหมือนว่าทหารแค่นี้ผมไม่เอาไม่อยู่ครับทุกคน ทหารแค่นี้ไม่อยู่เดี๋ยวผมเต็มขึ้นบ้านสามผมก็จะเริ่มสร้างทางทหารราบรัวๆนะครับทุกคน จะบุกบ้านฝ่ายตรงข้ามทีเดียวนะครับผม บ้านเหลืองหรือว่าบ้านบ้านเหลืองหรือว่าบ้านแดงก็ได้นะครับเนี่ยจังหวะจะรู้สึกเหมือนว่าบ้านแดงจะเล่นเป็นนะครับเนี่ย ทางเพื่อนเรากำลังสร้างทางโรงงานผลิตรถใช่ไหมทางผมก็จะต้องสร้างทางทหารผลิต ผลิตทหารราบเหมือนกัน ผมสามารถสร้างทางโรงงานผลิตทหารราบเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งอันนะ นะครับผมผมสร้างดีกว่าจังหวะนี้ โอเคครับเดี๋ยวไว้หลังบ้านบ้างสักหนึ่งอันนะครับผม สีฟ้าเพื่อนเราก็เก็บตู้คอนเทนเนอร์สำเร็จเรียบร้อยครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับ ทางสีม่วงเพื่อนเรา สร้างทางเครื่องบินรบครับทุกคนบอกเลยว่าตั้งเครื่องบินรบได้โคตรเร็วนะครับเนี่ยจังหวะนี้ผมจะเป็นสาย support ช่วยทีมนะครับทุกคนผมก็จะสร้างทางทหารยิงปืนกลนะครับผมเยอะๆนะครับไปบวกช่วยเพื่อนนะครับผมโอเคครับ จังหวะนี้มันได้จุติแล้วครับผม งานของเราได้จุติขึ้นแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นสาย support ช่วยเพื่อน ทางเพื่อนก็ไม่ต้องเล่นทางทหารราบได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นให้เลยอะจังหวะนี้นะครับผม โอเค เพื่อนกำลังไปไหนน่ะ สีม่วงอยู่ตรงนี้เป็นรถพ่นไฟ เอามาสอดแนมเหรอโอเคผมต้องเอาไปสอดแนมบ้างวะนะครับทุกคน โอเคครับผมสอดแนมบ้าง การฝ่ายตรงข้ามบุกเราก่อนนะครับผมอย่างน้อยมันต้องมีการสอดแนมบ้าง จังหวะนี้ลงไฟฟ้าผมต้องลงไหม ถ้าไม่ต้องลงผมก็จะลงโรงงานผลิตรถสักหน่อยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวจะเล่นเป็นรถซูดแล้วก็ทางทหารราบก็แล้วกันโอ้โหทุกคนทหารราบเต็มหน้าบ้านเลยว่ะ เดี๋ยวเรื่องจะจัดนะเนี่ยทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยนะครับผม เพราะว่าสีแดงมันป้องกันอย่างดีอะ ทางเพื่อนก็มีเอ้ยฝ่ายตรงข้ามเล่นฮอด้วยว่ะ ฝ่ายตรงข้ามไม่เล่นทางเครื่องบินรบนะครับผมแต่มันเล่นทางฮอนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยโอเคครับผม กำลังก่อเครื่องบินใช่ไหมเพื่อน มีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ใกล้บ้านมากเลยนะ <laughs> โอเคครับผมรู้สึกเหมือนว่าจะบุกผมแล้วนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยนะครับผม ผมจะต้องใช้ทางบูทแดงนะครับผมบูททองดีกว่าบูททองดีกว่าจังหวะเนี้ยครับผมต้องต้านว่ะต้องต้านก่อนนะครับเพื่อนๆช่วยผมหน่อยนะ อุ้ยทหารผม <laughs> ฝ่ายตรงข้ามกันแรงเกินจังหวะเนี้ยครับผมแรงเกินแรงเกินไปพี่บ่าว ผมขอขึ้นโรงงานก่อนนะครับจังหวะนี้นะครับผมเอาเป็นรถคอแล้วก็ทางทหารราบรัวๆก็ได้นะครับผมไม่ต้องห่วงอะไรเลย เฮ้ยแต่มันก็พยายามจะโจมตีบ้านเราได้นะครับเนี่ยขนาดทหารของเราแบบสิบแปดตัวครับผมเอามันไม่อยู่อ่ะดูดินะครับผมถ้าเพื่อนเราไม่มาช่วยอ่ะก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าเพื่อนไม่ช่วยนี่บ้านผมอาจจะพังได้นะครับทุกคนโอเคครับผมขอบคุณเพื่อนนะครับ ตอนนี้ผมเจอดีนะครับเนี่ยเพราะว่าทางเพื่อนเราเล่นเก่งนะครับผมโอเค เพื่อนเรารู้งานนะครับผมก็ขอจะจัดการทาง โรงงาน แล้วก็ทางทหารผลิตทหารราบนะครับทุกคนผมก็ใช้ทหารราบเยอะๆนะครับผมแล้วนั้นก็เป็นทางรถคอนนะครับทุกคนเอาตามที่เรามีเลยดีกว่าจังหวะนี้ผมก็ เดี๋ยวทหารผมมาไว้ตรง นี้ดีกว่าเนาะนะครับผม โอเคครับหรือว่าเพื่อนจะเริ่มบุกเลยแต่ทางสีเหลืองมันก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆนะ อุ้ยสีอุ้ยสีเขียวมาเล่นทางหอยิงอากาศยิงทาง มีทางฮอว่ะทุกคน ผมเจอทางฮอว่ะ ผมต้องสร้างโรงงานไฟฟ้าเนี่ยตอนแรกผมกะว่าจะเล่นอย่างอื่นนะครับผมไปไปมามันไม่ได้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมันเน้นฮอครับผมถ้ามันเน้นฮอก็อันตรายอ่ะเพราะว่าทางมันได้เปรียบนะครับผมโอเคครับ มีการสร้างทาง รถตัวเม่นด้วยนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยโอเคครับผม แล้วผมคิดว่าสามารถบุกเหลืองได้นะแต่เพื่อนจะบุกหรือเปล่า โอเคครับผมต้องบุกช่วยเพื่อนนะครับเนี่ยจังหวะนี้นะครับผม โอเคโอเค ผมต้องสร้างทางฮอด้วยนะครับผมฮอไม่ได้ดิเดี๋ยวสร้างเป็นรถนี้ก็แล้วกันนะครับรถไต้ฝุ่นนะครับผมป้องกันทาง ทางฮอมันนะครับผมโอเคครับหลังจากนี้เราก็ส่งทางทหารราบมานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวสร้างรถค้อนทิ้งไว้ก่อน จังหวะนี้ เฮ้ยมันส่งฮอมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ส่งฮอมาแล้วนะครับทางเราขอลุยก่อนเลยดีกว่านะครับผม ช่วยกันเพื่อน ผมต้องใช้บูทแดงช่วยเนี่ยจังหวะนี้นะครับผมจะได้ตีเร็วขึ้นนะครับทุกคนตีแรงขึ้นผมก็จะโจมตีทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเวลามันส่งออกมาผมก็จะได้สามารถสู้ได้ จังหวะนี้เจอทหารเยอะๆนะครับผม อุ้ย แต่ทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็เยอะเช่นกันจังหวะนี้นะครับผมโอเคทางเพื่อน ทางเพื่อนรู้ทันนะครับผมโอเคครับผมมาทางเพื่อนรู้ทัน ผมก็จะขอแยกตัวนะครับทุกคนขอแยกตัวเพราะว่าเพื่อนมีทางรถคอนละตอนเนี้ย เดี๋ยวสร้างรถไต้ฝุ่นไว้หน่อยดีกว่า รถไต้ฝุ่นไว้สองคันก็ได้นะครับผมโอเค ทหารเราถึงจะเหลือน้อยนะครับทุกคน แต่ก็ป้องกันได้อยู่ทางเพื่อนก็ส่งทางรถคอนไปนะครับผมโอ้โหแต่ฮอฝ่ายตรงข้ามเอาเรื่องจัดเลยนะไอฮอไอฮอบ้านเขียวเนี่ยนะครับผมฮอบ้านเขียวเอาอย่างเรื่องอะ ทางเพื่อนก็เก็บตัวคอนเทนเนอร์ใช่ไหมโอเคครับผม บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเสียทรัพยากรอย่างมากเลยเนี่ยอย่างมากนะเนี่ยเจออย่างเงี้ยนะครับผม เอ้นี่มันกำลังเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เหรอ ผมขอส่งทางทหารผมมาหน่อยสิตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะต้องสร้างรถค้อนให้เยอะก่อนจังหวะเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิรถรถไต้ฝุ่นพอแล้วเดี๋ยวรถค้อนบ้างนะครับผมรถค้อนบ้าง แล้วก็ใช้บูททองใช้บูททองนะครับผมมันต้อง ต้องลงทุนหน่อยว่ะตอนแรกกะว่าจะแบบใช้บูทแดงบูทฟ้าธรรมดานะครับเนี่ยแต่พอดีว่าเจอคนเล่นเป็นมากๆนะครับผมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันสักหน่อยจังหวะนี้ สร้างรถคอนไปแล้วก็สร้างทหารจู่โจมนะครับผมเอาแค่ว่าป้องกันแค่ฮอกับทหารราบก็พอแล้วนะครับเพราะว่าทางเพื่อนเราก็เล่นทางฮออยู่แล้วนี่เล่นทางรถคอนอยู่แล้วนี่นะครับผมโอเค เล่นกำลังเล่นทางฮีโร่ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนส่งทางเครื่องบินรบมาแล้วนะครับผม มันก็เกินไปนะครับดูจังหวะนี้ครับทุกคน ฝ่ายตรงข้ามก็คงยังส่งทหารมาป้องกันอยู่นะครับจังหวะเนี้ย อุ้ยแต่ทางเพื่อนเรารถคอนโคตรแรง <laughs> ทางเพื่อนเรารถคอนโคตรแรงนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับตรงนี้มีอีกไหมไม่มีแล้วเพื่อนเคลียร์หมดแล้วนะครับผม สีเขียวส่งทางรถหมาป่ามาจะมาแย่งนะครับผม ทั้งผมนี่รอจังหวะก่อนทั้งผมรอจังหวะก่อนตอนเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวรอจังหวะก่อน รอจังหวะดีๆกับเขา สร้างทหารยิงปืนกลเพื่อมาต้านทางทหารราบของฝ่ายสีแดงนี่แหละเพราะว่าทหารฝ่ายสีแดงนี่มันดูเก่งๆนะนะครับผม น่าจับมาเยอะพอตัวเหมือนกันน่ะ โอเคครับผมต้องสร้างอีกหนึ่งโรงงานจะได้สร้างเร็วได้เร็วขึ้นเนี่ยทางทหารราบนะครับผม เดี๋ยวรถ ตัวฝุ่นรถไต้ฝุ่นผม เป็นนึงนะผมต้องย้ายตรงนี้ก่อนนะครับนะครับผมแล้วขอเช็คดูก่อนนะตรงนี้นะครับเพื่อนบอกว่าจู่โจมนะครับผมเจ้าจู่โจมตรงไหนดีแล้วเพื่อน โอเคครับผมเพื่อนจะเอาเปล่า ถ้าเพื่อนเอาผมก็จะเอา ทางสีแดงกำลังเล่นฮีโร่ดิตอนนี้นะครับผมโอเคครับ ผมต้องสร้างทางทหารยิง พี จี ด้วยนะนะครับผม ไม่งั้นไม่อยู่จริงๆจะสร้างรถคอนไว้ก่อนเรื่อยๆจังหวะนี้ผมจะขึ้นทาง ฮีโร่เลยดีกว่าได้เปล่าวะขึ้นได้อยู่นะถ้าผมจะขึ้นฮีโร่อะนะครับผม ทหารราบ ยังก่อนยังก่อนทหารราบยังก่อนประมาณนี้ก่อนนะครับผมประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเตรียมสร้างทางทหารเพิ่มเติมเลยจังหวะนี้นะครับผม เดี๋ยวทหารสองโรงงานนี้เดี๋ยวขอสร้างรัวๆนะครับผม โอเคครับตังค์มีเท่าไหร่ผมอัดให้หมดอะตอนเนี้ย พร้อมบวกจัดเดี๋ยวเป็นบูทไหลปลายธรรมดาละจังหวะนี้ครับผมเพราะว่าเงินเราเยอะแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นทางฮอเยอะมากๆเลยนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามเล่นทางฮอเยอะมากๆทางผมก็ต้องสร้างรถไต้ฝุ่นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่สร้างก็ไม่ได้อีกกันนะครับผมโอเคสร้างรถไต้ฝุ่นไว้ก่อน จังหวะนี้ก็ต้องดูว่ามันจะบุกตรงไหน ทางเพื่อนเล่นเซราฟิมมันนอนเลยเนี่ยดูจะส่งแล้ว นี่ไม่ใช่เซราฟิมดิน่าเป็นยานปีศาจ ส่วนคนนี้ก็เป็นเครื่องบินรบนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากโอเคครับผม ทางผมก็เดี๋ยวสร้างรถคอนไว้ก่อนสร้างไปเรื่อยๆจังหวะนี้ ผมจะเอาโรงงานนี้ขึ้นเป็นโรงงานสองนะครับผมก็จะเล่นรถห้าฝนต่อไปนะครับทุกคนหลังจากนี้นะจะทหารปืนกลพอละทหารปืนกลพอละจังหวะนี้ครับผม โอเคครับ ขอตั้งใจเลยจังหวะนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวใช้บูทเร่งสร้างนะจังหวะนี้นะครับผมอยู่ในสิบูทเร่งสร้างทหารราบของเราเป็นบูทแดงแล้วกันนะครับผมจะทันใจมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็สิบสี่นาทีเรียบร้อยแล้วอะนะครับผม ต้องเลือกที่จะโจมตีตรงไหน ยังก่อนยังก่อนยังก่อนกะว่าชวนเพื่อนไปโจมตีบ้านแดงนะผมบอกเลยว่าถ้าบ้านเย็ดเอาถ้าบ้านแดงอยู่หรือว่าบ้านเหลืองอยู่นี่บอกเลยว่าเอาเอาได้ง่ายๆนะครับเนี่ยแต่ทางฮอสีเขียวดีนะครับผมบอกเลยว่าทางฮอสีเขียวนี่โคตรป้องกันอะนะครับ เพราะว่ามันมีทางไอตัวฮอเยอะเกินไปนะครับผมรู้จะส่งแล้วจะแข็งมากๆเลยด้วย ทางเพื่อนเปิดตัวแล้วนะครับผมโอเคส่วนจังหวะยังช่วยต้องต้องฟังเพื่อนด้วยนะครับผม ผมขอขึ้นโรงงานนี้ก่อนนะโรงงานรถหาฝนนะครับทุกคนโอเคครับผมขึ้นโรงงานรถหาฝนเลยดีกว่า ทางโรงงานผลิตตัว ซูทผมต้องขึ้นด้วยดีกว่านะครับผมโอเคครับ ทางเพื่อนไปสอดแนมแล้วนะครับผมทางบ้านสีแดงนี่ อุ้ยบอกเลยว่ามันขึ้นบ้านสามแล้วนะครับผมแล้วมันก็กำลังจะเล่นทางสลาเมนเดอร์หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ บุกเลยเปล่าเพื่อน หรือยังไงดี เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับจังหวะนี้ผมขอเลือกทางทหารไว้ตรงนี้ก่อนนะจังหวะนี้นะครับผมโอเค รอรอโอเคครับเพื่อนโอเคครับผมรอรอครับผมจังหวะนี้ แต่เพื่อนเราบอกว่าให้ป้องจัดการทางไอ้ตัว ป้อมยิงอากาศยานนะครับผม มามามาตรงนี้มานะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยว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 กะว่ากะว่าจะลุยเลยนะนะครับผมเพื่อนบอกว่าล้อก่อนโอเคต้องฟังสัญญาณเพื่อนนะเนี่ยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมพลาดได้จังหวะนี้เดี๋ยวเกมพลาดได้เพราะว่าทางเพื่อนก็มี ความสำคัญกับเราเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ผมต้องสร้างโรงงานผลิตทหารผมสร้างเสร็จหมดแล้ว จังหวะนี้ผมขอขึ้นทางโรงงานนี้ก็ขึ้นเสร็จหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านสี่เลยดีกว่าเดี๋ยวเตรียมขึ้นบ้านสี่เลยดีกว่าผมอะ เฮ้ยจากัวว่ะนะครับทุกคนจากัวว่ะ ผมขอเป็นชุดสองแล้วกันนะผมขอเป็นชุดสองแล้วกันนะเพื่อนๆนะ จู่โจมไม่หรอเพื่อนเอาดิ เอาดิครับสีเขียวจะทันหรือเปล่านะถ้าเราบุกนะครับผม มาละสีเขียวมาละทุกคนมาละจังหวะนี้สีเขียวแล้วครับผม โอเคโอเค เตรียมพร้อมใช้บูททอง ต้องเอาให้อยู่ดิวะจังหวะนี้นะครับผมบุกบุกแต่ละทีอ่ะ ต้องเอาให้อยู่นะครับผมจังหวะนี้ผมขอขึ้นบ้านสี่เลยดีกว่าโอ้โทรศัพท์แหลกอ่ะดูดิ ตึงไม่ตึงโทรศัพท์แหลกอะครับจังหวะนี้นะครับผม แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ต้านอย่างเต็มที่อ่ะผมบอกไว้ก่อน ฝ่ายตรงข้ามต้านอย่างเต็มที่อะครับแต่พอดีว่าผมส่งทหารยิงบีจีมันครับผมฝ่ายตรงข้ามคงจะไม่รู้ ว่าทหารยิงบีจีของเราแรงนะครับเนี่ยดูดีทุกคนมีการโยกทางฮอใหญ่เลยนะครับเนี่ยทางผมก็มีรถไต้ฝุ่นนะครับไม่สอยฮอคุณน่ะ เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ไม่แตกให้รู้ไป <laughs> โคตรโหดอะครับดูดิทหารยิงบีจีโคตรโหดอะดูดิแต่มันก็พยายามจัดการทหารยิงบีจีแล้วนะแต่บอกเลยว่าทหารยิงบีจีแล้วก็ไต้ฝุ่นเราก็จัดการทางห้องฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดีครับทุกคนเฮ้ย บอกเลยว่าถ้าเราไม่รวมพลังกันไม่ชนะนะครับผมจังหวะนี้เรารวมพลังกันนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเลยสู้ยากนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคน ยืนยันอย่างนี้การันตีเลยใช่ไหมเพื่อนว่าชนะ <laughs> โอเคครับบุกต่อนะครับทุกคนบุกต่อบุกต่อเดี๋ยวสร้างทางตัวรถหาฝนดีกว่านะครับทุกคนตอนแรกก็กะว่าจะสร้างทางตัวรถซูดนะครับผมแต่หาฝนทำ damage ได้ดีกว่านะผมเอาหาฝนดีกว่านะครับทุกคนจังหวะนี้ทหารราบฝ่ายตรงข้ามก็เตรียมบุกมานะครับผมแต่หารู้ไหมว่าทางทหารผมก็มาเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้นะครับผม เดี๋ยวทางรถค้อนผมขอจัดการทางป้อมยิงอากาศยาน นี่แต่ฝ่ายตรงข้ามจัดการเละหมดแล้วนะจังหวะนี้รถยิงอากาศยานผมอะ เรียบร้อยเลยครับทุกคนทหารสีเหลืองที่ตอนแรกกะว่าจะไปป้องกันช่วยเพื่อนใช่ไหม <laughs> เพื่อนเราแอบแอบไปโจมตีบ้านสีเหลืองสีเหลืองต้องรีบวิ่งกลับบ้านอ่ะคิดดูดีนะครับผมจังหวะนี้มันจบแล้วครับนาย บอกเลยว่าเกมอะไรก็ช่างนะครับผมถ้าเราแบบมีความสามัคคีกันแล้วปุ๊บนะครับผมบอกเลยว่าจะชนะได้อย่างง่ายดายนะครับทุกคน ตูมโอ้โหกลางวงนะครับนี่ไม่รู้หรอกนะว่ากี่ตัวนะครับผมแต่บอกเลยว่ากลางวงเมื่อกี้ <laughs> กินกลางวงเลยครับผมทางตัวไต้ฝุ่นผมก็ตั้งขาตั้งแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับผมดูสิทางฮอฝ่ายตรงข้ามเตรียมระเบิดให้ทันนะครับผมดูสิฮอไอตัวตั้งขาตั้งตัวไต้ฝุ่นเราอะมีสองตัวตรงนี้นะครับผมฮอส่งมานะครับทางเราก็สามารถจัดการได้ครับทุกคนทหารฝ่ายตรงข้ามก็สู้กับเรายากนะครับเพราะว่าทางด้านหญิงจริงเรานั้นมันดูเหนือชั้นนะครับทุกคนเพื่อนบอกว่ารอรออะไรเหรอเพื่อนกำลังสร้างนิวเคลียร์เหรอ <laughs> โอเคครับผม ผมขอถอยกันนะผมขอถอยกันนะครับจังหวะนี้นะครับผม ฝ่ายตรงข้ามมันขยันจริงๆนะครับผมต้องถอยจริงๆนะครับผมจังหวะนี้ โอเคมันตามว่ะ มันจะใช้สไลแมนเดอร์ตามนะครับเนี่ย แต่ทหารฝ่ายตรงข้ามมันแข็งมากเลยนะไม่ใช่มันไม่แข็งนะนั่นน่ะนะครับผม ทหารมาด้านแข็งซะงั้นน่ะตอนนี้ทางเพื่อนเราก็เก็บทางตัวทิเนอร์อยู่โอเคครับผม ทางผมต้องเล่นฮอสวนซะมั้งแต่ฮอสวนไม่ได้ดิเพราะว่าทาง ทหารของทางฝ่ายตรงข้ามมันมีทฮอเต็มหมดอะนะครับผม มันมีฮอเต็มหมดเลยนะครับไม่ได้ว่ะ ตอนแรกผมกะว่าจะเล่นอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขอใช้บูททอง เร่งช่วยนะครับจังหวะนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องสร้างทางตัวซูดละ หลังจากนี้ผมสร้างทางตัวซูดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเตรียมป้องกันด้วยดีกว่าทั้งทางบกทาง อากาศนะครับผมจังหวะนี้นะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามก็มีทางสลาเมนเดอร์สลาเมนเดอร์เจอซูดหน้าซูดน่าจะเอาอยู่อยู่นะครับผมถ้าซูดแบบ มีกะทหารยิง พี จี ด้วยอะนะครับตอนนี้ผมก็ต้องวางแผนเกมก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวสร้างไต้ฝุ่นเพิ่มเติมหน่อยสิ ฝ่ายตรงข้ามมันเล่นทางไอตัว ไอรถนี้เยอะไอตัว เครื่องบินฮอเยอะนะครับผมอืมเนี่ยเห็นไหมมันส่งฮอมาอีกแล้วเนี่ยขยันส่งมาจริงๆนะครับผม มีการส่งตัวนี้มาอีกจังหวะนี้นะครับบอกเลยว่ารู้สึกเหมือนว่าฮอเพื่อนจะยังไม่ได้อัพหรือเปล่านะครับเนี่ยเพราะว่าดูบางนะครับผมโอ้โหเพื่อนเราส่งเครื่องบินรบมาบวกอย่างไวอะ ส่งถึงที่อะครับผมจังหวะนี้นี่แต่ฝ่ายตรงข้ามมันฉลาดอะ มันฉลาดนะครับผมมันส่งทางรถตัวนิ่มนะครับบุกเข้ามาถึงข้างในอะเพื่อจะมาเก็บนะครับบอกเลยว่าเล่นฉลาดมาก รถซูดมาสองคันสามคันมาครับผมมาให้หมด สร้างทางทหารยิงพีจีไว้ด้วยนะครับจังหวะนี้ผมไม่เล่นนะครับทุกคนทางทหารยิงปืนกลนะครับดูจะส่งแล้วเกมมันเปลี่ยนครับทุกคนเกมมันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ทางเพื่อนก็ป้องกันทางฝ่ายของเพื่อนอยู่นะครับผมแล้วก็มีการเอาทหารเนี่ยมาสอดแนมทางฝั่งเรานะครับผมดูดิมีการเดินวนไปวนมาอย่างนี้นะครับทุกคนคือแบบตั้งใจสอดแนมช่วยเรานะครับผมโอเคครับ ทหารเพื่อนโจมตีไปแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนยืนยันผมก็พร้อมมาโจมตี จู่โจมใช่ไหมเพื่อนได้ดิ ได้ดิครับผมขอโจมตีป้อมบ้านใหญ่เลยก็แล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ขอบ้านใหญ่เลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาทางตัวรถเดี๋ยวเอาผมจะเอารถทางรถหาฝนนะครับทุกคนมาจอดไว้ตรงนี้ดีกว่านะนะครับผมไม่ต้องมันยืนไม่ต้องให้มันยืนใกล้เกินไปอันตรายจัด ที่ทางเพื่อนก็จัดการได้แล้วแป๊บเดียวเองนะครับผมเอาอย่างเอาอย่างเรื่องอะ ฝ่ายตรงข้ามทุบบ้านทิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับผมโดนหลายต่อนะครับทุกคนโดนหลายต่อจัดก็เลย จะต้องมีการเสียขวัญสักอย่างนะครับทุกคนจังหวะนี้ผมต้องขึ้นโรงงานนี้ด้วยนะครับผมโอเค จะสามารถสร้างทหารหนี อาร์ พี จี ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวใช้บูท ใช้บูทธรรมดาแล้วนะครับผมหลังจากนี้ผมใช้บูทธรรมดาแล้วเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้านไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่าเจอทางเราเนี่ยใส่ยับนะครับจังหวะเนี้ย เฮ้ยเพื่อนสีม่วงเล่นไซออนว่ะก็ว่าอยู่นะครับผมถึงบอกว่าให้หยุดนะครับบอกเลยว่าไซออนโคตรแรงแล้วก็แข็งด้วยนะครับผม จังหวะนี้ผมส่งทหารมาสองทางนะครับทุกคนเป็นไงล่ะเตรียมรับ damage ให้ดีๆนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหทหารหนีกับพีจีผมรอบบ้านแล้วฝ่ายตรงข้ามต้านได้ต้านไปนะครับผมแต่ดูจะส่งแล้วต้านไม่ได้หรอกนะ ถึงฝ่ายสีเขียวนะครับทุกคนจะสร้างป้อมปืนออกมาช่วยก็ตามนะครับแต่ทางทหาร พี จี ผมมีสองทางครับทุกคน เดี๋ยวทหารเดี๋ยวตัวห้าฝนผมมายืนตรงนี้มานะครับผมหนึ่งหนึ่งตัวมา เดี๋ยวโจมตีเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้นะครับผม โอเค ตั้งขาตั้งแล้วตอนนี้นะครับผม ผมขอเตรียมบุกเลยดีกว่า เรียบร้อยครับจังหวะนี้ฝ่ายสีเขียวสร้างหอไม่ทันแล้วผมบอกไปก่อนนะครับผม ทหารของฝ่ายสมาพันธ์นะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรแข็งนะถ้าแบบเพราะถ้าปล่อยไว้ให้นานนะแข็งจัดนะครับทุกคนสู้ได้ยากมาก ฝ่ายตรงข้ามมาบอกเลยว่าเล่นเก่งนะครับทุกคนแต่ด้วยความแข็งทีมเรานะครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามก็เลยสู้กับเราได้ยากนะครับผม เรียบร้อยครับ ความเร็วจะเจอกับความแข็งนะครับทุกคนโคตรแตกต่าง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวสร้างสูตรทิ้งไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้โจมตีรัวๆนะครับผม นี่แต่บอกเลยว่าใจมันสู้นะมันไม่ยอมกดยอมแพ้นะครับผมใจโคตรสู้อ่ะ ปกป้องตรงจุดบ้านเออสลาเมนเดอร์เข้าหลังบ้านครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย <laughs> ผมต้องมาช่วยตรงนี้นะเพราะว่าสลาเมนเดอร์ฝ่ายสีแดงนี่มันแอบเข้าหลังบ้านว่ะ มีการแอบโจมตีนะครับผมอยู่หลังบ้านเรา ทางทหารของผมเดี๋ยวชุดนี้ เดี๋ยวขอวิ่งวนตรงนี้นะครับผมโอเค ผ่ากลางบ้านเลยแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่ทันแล้วนะครับผมทางผมก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปป้องกันทางสไลเมนเดอร์มัน แต่ทางสไลเมนเดอร์มันก็บอกเลยว่าเอาอย่างเรื่องนะครับผม ผมต้องสร้างทางทหารยิง อาร์ พี จี เยอะว่ะนะครับผมที่ต้านมันอยู่ แต่แรงมากเลยอะแต่มันแรงมากเลยอะไอตัวสไลเมนเดอร์อะตอร์ปิโดมันอะแรงจัด ทางเพื่อนมาส่งไซออนมาติดหน่วงแล้วจังหวะนี้ เอาอย่างเรื่องนะครับผมทางเพื่อนก็กำลังส่งทางตัว ตัวค้อนนะครับผมเข้าไปในบ้านฝ่ายสีเขียวนะครับสีเขียวนี่มันสู้จัดเลยนะไม่กดยอมแพ้ด้วยนะครับทุกคน ทั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามนี่ฝึกซ้อมจิตใจมาอย่างดีนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ย จะสร้างฐานยิง พี จี รัวๆนะครับผม ไอตัวสลาเมนเดอร์ก็สลาเมนเดอร์ดีนะครับผมถ้าเจอทางทหารยิง พี จี ลุมนะครับจังหวะนี้นะครับผมโอเค มันจะโยกไปทางไหน <laughs> รู้ผมรู้สึกเหมือนว่าทางสีแดงนี้ยังไม่ได้กดยอมแพ้นะ ผมรู้สึกเหมือนว่ามันอยู่ในเกมอยู่นะครับทุกคนมันน่าจะดูจังหวะนะครับผมว่านะ แต่ด้วยความที่ว่าทางทหารเรานะครับ ทุกคนเต็มอยู่พื้นที่บ้านมันนะครับ มันก็เลย ส่งทางสลาแมนเดอร์นะครับผมวิ่งวนไปวนมานะครับ ในเมื่อทหารของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนที่มีการควบคุมอยู่นะครับแปลว่าฝ่ายตรงข้ามมันยังไม่กดยอมแพ้นะครับ ผมแปลว่ามันยังคงอยู่ในเกม คงจะรอดูจังหวะที่เราเผลอนะครับ ทุกคนโอเคครับ เจ้านี้ทางทหารเราก็มาเรียบร้อยครับทุกคนรถทหารฝนเราก็บอกเลยว่ายิงอย่างไกลนะครับ เนี่ยและยิงรัวด้วยนะครับ ผม ทางนี้เมื่อกี้ผมใส่เดี่ยวแล้วจังหวะเนี้ยณจุดนี้ผมคืออะไรณจุดนี้ผมจัดการสลัมเดอร์เรียบร้อย แล้วชุดนี้ตามออกมานะครับผม มันจบแล้วครับนายเหลือแค่บ้านเดียวนะครับผมใจโคตรสู้อ่ะนายมันเยี่ยมมากนะครับผมจังหวะนี้ ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับทุกคน ชัยชนะก็ได้เป็นของทีมของผมนะครับ แต่ผมขอดูเปอร์เซ็นต์การเล่นของผมหน่อยซิเพื่อนที่เวสิบสองนะครับก็จะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคครับทางเพื่อนสีเขียวบอกเลยว่าช่วยเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนแต่เขาได้อัตราชนะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งผมได้อัตราชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมน่าจะบวกบ่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยแต่ฝ่ายตรงข้ามก็มีโปรไฟล์ที่น่าดึงดูดใจนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีโปรไฟล์ที่แบบเหมือนคนเติมหรือเปล่าไม่รู้นะครับสีเหลืองนะครับทุกคนเพราะว่าโปรไฟล์มันดูดูเท่นะครับผมดูเท่เกินนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ